รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตวันแรกยังพูดไม่ได้เลยครับปากปากเบี้ยวอย่างนี้เลย พี่ป่วยไม่ได้เจ็บไม่ได้นะทุกวันนี้มีมามือข้างเดียวแต่ตอนนี้มันก็จะใช้ไม่ได้แล้ว
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล พบกับเรื่องราวชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกสามีทิ้ง เพราะร่างกายพิการเป็นอัมพาตครึ่งซีกให้ต่อสู้บนเวทีชีวิตเพียงลำพัง แต่เธอก็ไม่อาจย่อท้อได้ เพราะมีอีกหนึ่งชีวิตที่เป็นแก้วตาดวงใจต้องดูแล ติดตามให้กำลังใจเธอไปพร้อมๆกันครับ
พี่ตกบันไดค่ะลื่นตกตั้งแต่บันไดขั้นแรกข้างบนอ่ะสิบสามขั้นลงมาข้างล่างเลยหัวกระแทกลงมาเรื่อยๆแต่ตอนแรกไม่เป็นอะไรนะคะพี่ก็ยังเดินได้ ยังไปรับลูกได้สามวันจะลุกขึ้นเอ้าทำไมเราลุกไม่ได้โอ๊ยทำไมปากเราเบี้ยวแล้วกว่าคนจะมารับพี่ไปส่งห้าโมงเช้าแล้วไปถึงโรงพยาบาลหมอบอกไม่ทันแล้วจากที่เคยแบบทำมาหากินได้ก็ทำมาหากินไม่ได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับผม
คุณเอกพันธ์ครับ
ครับ
เราเข้ามาที่ตรงไหนครับเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่จรัญสามสิบสามครับผม
มา
มาให้กำลังใจกับคุณกนกวรรณนะครับ หรือว่าคุณวันนะฮะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวฮะ
จริงๆเลย
กินพี่กินข้าววัดนอกจากวันไหนไม่มีจริงๆลูกถ้าลูกไปโรงเรียนก็ดีหน่อย ลูกไปกินโรงเรียนเราก็กินข้าวเปล่าอะไรเราก็กินได้หมด
เชิญครับ
โอเคครับ
ให้กำลังใจครับ
โอ้ยหวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ ลุงบินกับลุงเอกพันธ์ลูกโอ้ยหวัดดีค่ะ
เดี๋ยวขอเข้าอนุญาตเข้าไปหน่อยนะครับ
เชิญค่ะ
ตอนแรกผมก็ตกใจนะว่าเฮ้ยเขาไม่รู้จริงๆหรือว่าเราเนี่ยสองคนจะมาหาเขาหน้าตาสีหน้าเขาร้องไห้ร้องไห้น้ำตานี่ไหลออกมาคือเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นสิ่งอะไรที่แบบว่าเขามีความหวัง
เขาร้องไห้เลยนะ คุณผู้ชมครับแล้วนี่คือครอบครัวของคุณกนกวรรณนะครับแล้วนี่คือลูกชายชื่ออะไรครับ
ชื่อบัคครับ
ชื่อน้องปั๊กนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรานั้นมันเกิดมาได้ยังไงครับ
ตกบันได
ตกบันไดตั้งแต่ปีไหนฮะ
ปีตั้งแต่หนูอายุสี่สิบห้าค่ะ
ตอนนี้เท่าไหร่นะ
ห้าสิบสามค่ะแปดปีแล้วไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตเพราะเราเคยเคยเดินได้เคย
ห้าสิบสาม
ทำอะไร วันแรกยังพูดไม่ได้เลยครับปากปากเบี้ยวอย่างนี้เลยเราคิดว่าเราจะทำยังไงกับชีวิตต่อไปเนี่ยพรุ่งนี้จะทำยังไง เราก็เลยต้องบอกตัวเองว่าเราต้องลุกให้ได้นะไม่งั้นลูกเราห้าขวบ เด็กไม่รู้จะทำยังไง
แล้วมีอาชีพทำอะไรมีเงิน
ก็หนู ใครจ้างหนูทำอะไรหนูทำหมดเฝ้ารถโบกรถ ล้างรถมอไซค์รถน้ำต้นไม้หนูทำหมด
ตอนนั้น เดินได้เลยใช่ไหม
ก็ใช้ไม้เท้าไงค่ะ
อืม
ข้างหนึ่งแล้วก็ขยับไป
คือแขนข้างนี้ใช้ได้ข้างเดียว
ใช่ค่ะขาใช้ได้
ขาใช้ได้แขนใช้ได้
ข้าวเปล่าถุงหนึ่ง ปลาหวานไม้หนึ่งไม้ละห้าบาทให้ลูกกินก่อนถ้ากินให้หมดลูกถ้าหมดก็หมดถ้าไม่หมดไม่เป็นไรแม่กินได้ลูกชายนี่ไปเก็บของในถังขยะนะคะรองเท้าเนี่ยเอามาขัดมาถูไว้ใหม่แล้วก็ไปขายเขาคู่ละยี่สิบเอาเงินไหมแม่
แล้วทุกวันนี้ค่าห้องนี้ใครจ่าย
เงินที่หนูตัดที่ได้วันละสามสิบบาทค่ะ
วันละสามสิบบาท
ธรรมดาในงานนี้เขาทำเองก็ได้แต่เขาช่วยเรา
อ๋อสงสารเรา
จะ เหนื่อยไหมถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะคะเคยท้อแต่มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย คนที่แย่ที่สุดคือลูกเรา พี่ป่วยไม่ได้เจ็บไม่ได้นะทุกวันนี้มีมามือข้างเดียว แต่ตอนนี้มันก็จะใช้ไม่ได้แล้วเพราะมันใช้เยอะจนบางคืนมันก่อพอพี่ใช้มันเนี่ยยืนขึ้น เธอไป หยิบนู่นหยิบนี่ตัดนู่นตัดนี่ ถ้ามันเจ็บสักสองอาทิตย์เราเหมือนคน ไร้ประโยชน์เลยอะ
เรามีความฝันอะไรมีความฝันไหมว่าอยากจะให้ลูกเป็นอะไรอยากจะให้ลูกโตขึ้นมาใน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 ความฝันของเรา
ความฝันของหนูเหรอคะ
ครับ
หนูฝันอย่างเดียวคือลูกหนูได้เรียนไม่ต้องเป็นคนรวยก็ได้เป็นคนดีและไม่เป็นภาระของสังคมตอนนี้ที่หนักใจที่สุดคือกลัวลูกไม่ได้เรียนต่อ น้องเนี่ยมีอย่างเดียวคือวิชาความรู้ที่ติดตัวเขาไปจะช่วยเขาได้แทนพี่ถ้าเขาไม่มีวิชาความรู้ ไม่ได้เขาก็เหมือนเขาไม่มีอนาคตเขาต้องเป็นภาระของสังคมแน่ พี่กลัวอย่างเงี้ย
ได้เกรดเท่าไหร่ครับ
สาม สามจุดเก้าสี่
โอ้โหจะได้เกือบสี่แล้วเนี่ย
ณตอนนี้ผมว่าการเลี้ยงลูกแบบนี้เด็กจะซึมซับในสิ่งที่คุณแม่ทำดีๆในสิ่งที่คุณแม่คิดดีๆ
ใช่
แล้วก็วางแผนอนาคตให้ลูกเป็นคนดีไม่ต้องรวยลูกขอให้ลูกเป็นคนดีอันนี้ผมชอบไม่จำเป็นว่าสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีและเด็กจะไม่ดีมันอยู่ที่ใจ อยู่ที่คนสอนเอาละครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับจะมอบเงินให้กับคุณกนกวรรณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปนะครับ
วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอขอบคุณเรื่องราวของนางสาวกนกวรรณ เอี่ยมสำอาง ที่ทำให้เห็นว่าร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ไม่อาจเป็นอุปสรรคในการสู้ชีวิตของเธอ และด้วยพลังความรักที่มีต่อลูกนั้นทำให้เธอมีแรงก้าวข้ามบททดสอบของชีวิตที่ผ่านเข้ามาแม้ว่าจะยากลำบากแค่ไหนก็ตาม
บางคนเขาไม่มีมือ ไม่มีขาเขายังอยู่ได้เลย พี่ยังดียังมีข้างหนึ่งและอีกอย่างพี่ก็มีลูกเขาดีอย่างที่เขารู้ว่าแม่ลำบาก แม่ไม่มีตังค์นะ
เวลาแม่เขาร้องไห้ผมก็เลยเข้าไปกอดแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรนะครับแม่อย่าท้อยังมีผมอยู่ผมยังเรียนต่อให้ได้จะให้จบไปไกลๆมากเลยครับจบปริญญาตรีปริญญาเอกจบไปให้หมดเลยครับรักแม่มากๆเลยครับ